สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ของแกมนะคะ EP ที่แล้วแกมพูดถึงเรื่องว่าถ้าเราอยากสร้างธุรกิจสร้างตัวตน หรือว่าสร้างแบรนด์ แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไร เราควรที่จะทำยังไงดี ข้อแนะนำก็คือว่าแกมแนะนำให้เขียนมันออกมา คุณเขียนทุกวัน เขียนจนกว่าการเขียนของคุณจะนำไปสู่การ take action ในลำดับต่อไป ที่มันเห็นเป็นรูปธรรม ใน EP นี้แกมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กัน แต่มันดูเป็นสิ่งแบบที่แบบเหมือนเรารู้อยู่แล้ว เป็นสิ่งเล็กๆ แต่สิ่งนี้แหละค่ะ ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จจริงๆ ประสบความสำเร็จในที่นี้นะคะ ก็คือว่าคุณได้ปล่อยแบรนด์ออกไปจริงๆ หรือว่าได้ public content ไปจริงๆ สิ่งนี้ก็คือการกำหนดทัศนคติที่ดีค่ะ เพราะว่าในช่วงที่เราเริ่มต้นทำแบรนด์ เริ่มต้นสร้างตัวตนเนี้ย เราจะเจอคำวิพากษ์วิจารณ์ เจอคำแนะนำ เราจะเจอประสบการณ์ของคนรอบๆตัวของเราอะหรือว่า ปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย มันจะมาเป็น case study ให้กับเราเยอะมาก ซึ่งนอกจากที่เขาจะมาด้วยความหวังดีแล้วอะมันจะทำให้เราเกิดความกังวล แล้วก็สุดท้ายบางคนก็ไม่ได้ทำต่อ เพราะว่ารู้สึกว่า หรือว่ามันไม่ดีจริงๆ อย่างที่คนอื่นเขาว่าวะ หรือว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี รออีกสักหน่อยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะมีข้อเหล่านี้มาเยอะมาก และทีนี้ทัศนคติความคิดแบบไหนที่จะทำให้เราอะไปถึงจุดที่ว่าแบรนด์ของเราได้ออกไปจริงๆ คอนเทนต์ของเราได้ public ไปจริงๆ ทัศนคตินี้ก็คือว่าเราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่การเชื่อมั่นในตัวเองแบบลอยๆอะค่ะ ว่าเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันทำได้ ฉันทำได้แล้วอะไรเป็นข้อพิสูจน์สมมติเราเนี่ยแหละถามตัวเองว่า เราจะเชื่อเราเองได้ยังไงว่าเราทำได้ สิ่งนั้นก็คือว่าเราจะต้องทำแผนการทำธุรกิจ มาเป็นอย่างดี เราจะต้องค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะขาย สิ่งที่เราจะพูด หรือแบรนด์ที่เราจะทำมาเป็นอย่างดี เราจะต้องประเมินความเสี่ยง เราจะต้องมีต้นทุนมากพอ และต้นทุนสำรองที่มากพอเราจะต้องศึกษาช่องทางการขายการตลาดทุกอย่างให้มันละเอียดถี่ถ้วนมากที่สุด อุดรอยรั่วมากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ณตอนนี้ มันจะทำให้เราเชื่อในตัวเอง มากกว่าการที่คนอื่นจะเชื่อว่าเราทำได้ หรือเราทำไม่ได้ ตัวเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะต้องเชื่อตัวเองก่อนว่าเราทำได้ แต่เราจะเชื่อคนง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เราจะเชื่อตัวเองง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่ใช่ การที่เราจะมั่นคงแล้วก็ยึดติดกับทัศนคติที่ว่าเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ได้ นั่นก็คือว่าเราจะต้องมีหลักฐาน หลักฐานจะต้องมาจากการกระทำของเรา ถ้าเรามีหลักฐานมา support ความคิดทัศนคติของเรามากพอ เราจะเชื่อในตัวเอง และความเชื่อในตัวเองเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้คุณเนี่ย พาแบรนด์ของคุณ ไป launch ได้ พาคอนเทนต์ของคุณไป public ได้ พาสินค้าของคุณไปวางขายได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ แกมจะยกตัวอย่าง ของตัวเองนะคะ คือตอนปี 2020 แกมอยากทำแบรนด์อุปกรณ์เสริมความงาม แล้วก็วางขายออนไลน์ แต่ว่าตอนนั้นเองอ่ะ มันเป็นช่วงที่โควิดเข้ามาเมืองไทยพอดี แล้ว เราธุรกิจต่างๆมันชะงัก แล้วมันก็ชะลอตัวลง แล้วคนรอบข้างแกมก็บอกว่าจะไปลงทุนทำไม ทำไมไม่ถือเงินสดไว้ ตอนนี้มันไม่มีใครเขาลงทุนหรอก มันไม่มีใครเขาซื้อของ มันเป็นโรคระบาด แล้วจะไปติดต่อโรงงานยังไง คือตอนนั้นโอ้โหปัญหาจิปาถะเยอะมากเลยค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้แกมอะสุดท้ายอะก็ได้ปล่อยสินค้าปล่อยแบรนด์ไปได้จริงๆ นั่นก็คือว่า แกมทำแผนธุรกิจมาดี และแกมวาง การบริหารต้นทุนมาเป็นอย่างดี แกมศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค แกมศึกษาตลาดช่องทางการขาย คือพยายามทำให้ทุกอย่างมันครอบคลุมมากที่สุดมาอยู่แล้ว เราก็เลยเชื่อมั่นในตัวเองว่า เอ้ย เราทำได้ เรา ถ้ามันมีปัญหาเราก็แก้ได้ ตอนนั้นคิดอย่างนี้จริงๆ สุดท้ายเราก็ได้ปล่อยแบรนด์ออกไป <coughs> ขอโทษค่ะ ปล่อยสินค้าออกไป พอเราปล่อยแบรนด์ปล่อยสินค้าออกไป ปรากฏว่าเสียงตอบรับจากลูกค้าดีในระดับหนึ่งเลย ตอนนั้นนะคะ คือเป็นช่วงยุคทองของการที่ใครที่จะแบบขายของออนไลน์ใหม่ๆอะค่ะ เพราะว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ตอนนั้นให้สิทธิแก่ผู้ขายเยอะมาก ให้ประโยชน์กับผู้ขายเยอะมาก เพื่อที่เชิญชวนที่จะให้มาเปิดร้านในแพลตฟอร์มของเขา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Instagram TikTok ไม่ได้ปิดกั้น ก็คือตอนนั้นเนี่ยถ้าใครทำคอนเทนต์ดีๆ ก็คือขายได้แล้วก็ขายได้เยอะด้วย ไม่ต้องเสียค่า ad เยอะเหมือนในปัจจุบันนี้ ซึ่งนับเป็นแบบนาทีทองเลย ถามกลับไปว่าถ้าแกมไม่ตัดสินใจที่จะปล่อยแบรนด์ตอนนั้น หรือว่าไม่ลงทุนตอนนั้น แกมจะได้มานั่งเล่าให้ทุกคนฟังอยู่ในวันนี้ไหมก็ไม่ ธุรกิจแกมก็คงไม่ได้เริ่ม ไม่รู้จะเริ่มตอนไหน เพราะว่าถ้ามัวแต่ตอนนั้นยังฟังอีกก็ แป๊บหนึ่งโควิดหาย แต่เราก็มีสงคราม มีเศรษฐกิจชะลอตัวเปลี่ยนรัฐบาลโน่นนี่นั่น คือปัญหามันมีมาหมดนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ของคนอื่นมันก็จะมากระทบเราหมด ญาติเราเคยลงทุนแล้วเจ๊ง คนในครอบครัวเราก็จะมายกตัวอย่างให้ฟัง คือ อยากให้ทุกคนน่ะ เชื่อมั่นในตัวเอง และที่สำคัญคือเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองได้เตรียมตัวมา และสิ่งเหล่านี้และทัศนคติเหล่านี้มันจะพาให้เราอ่ะได้ปล่อยแบรนด์ของเราไปจริงๆ และอีกทัศนคติหนึ่งที่อยากจะชวนคุยกันก็คือว่าการที่เราจะทำมันจนสำเร็จ การที่เราจะทำมันจนสำเร็จมันสำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้เรา เหมือนตอนที่เราจะแบบตอนที่เราเตรียมตัวผลิตสินค้ารอโรงงานผลิตสินค้า หรือว่ารอนำเข้า หรือว่าขอใบอนุญาตต่างๆเนี่ยบางทีอ่ะมันชะลอ บางทีมันล่าช้าไปบ้าง ถ้าเราเกิดเหมือน หยุดไปหรือว่าแบบ ชะลอไปกับมันนะคะคืออ่ะถ้าโรงงานยังไม่ถึงคิวผลิต หรือว่าใบอนุญาตยังไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไป คือไม่ได้ปล่อยไปอย่างนั้น แต่อยากให้เราจะมีความรับผิดชอบว่าถ้าในส่วนเนี้ย ส่วนสินค้ายังไม่เสร็จ เราจะมาคิดเรื่องของการวางแผนการขายไหม เราจะทำคอนเทนต์ยังไง หรือเราจะศึกษาผู้บริโภคของเราเพิ่มมากขึ้นไหม อันเนี้ยเป็นจุดที่ว่าสำคัญ อย่าหยุด คือทำทุกวัน จะวันละเล็กวันละน้อยก็ได้ แต่ขอให้มันรู้สึกว่าเราแบบทำทุกวัน แล้วก็รับผิดชอบต่อสิ่งที่เราเริ่ม ถ้าเราทำทุกวัน มันก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่บอกตัวเราบอกจิตใต้สำนึกเราว่าเราพิสูจน์แล้วนะว่า เรามีความรับผิดชอบ แล้วเราก็พิสูจน์แล้วนะว่าเนี่ยเราก็จะทำมันไปทุกวันทำไปทุกวันมันจะไม่สำเร็จเลยหรอคะใช่ไหมคะสุดท้ายมันจะสำเร็จถ้าเราทำทุกวัน แต่ถ้าเราโอเค โรงงานบอกให้รออีก2เดือน แล้ว2เดือนนั้นเราก็ไม่คิดไม่ทำอะไรต่อเกี่ยวกับธุรกิจนี้เลย อันนั้นอาจจะโอกาสได้ไปต่อช้าหน่อยช้ามากหรืออาจจะไม่ได้ไปต่อเลยก็ได้ค่ะ ก็เลยอยากจะฝากทุกคนว่าการที่เรามีทัศนคติที่ดีคือสิ่งที่สำคัญ แต่เบื้องหลังของการมีทัศนคตินั้นก็คือการเตรียมตัวของเรา การสร้างนิสัยของเรา สิ่งที่เราทำคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกและตัวตนของเรารับรู้ และจะทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง และมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราบอกตัวเองได้ว่า เราทำได้ เราจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่แกอยากจะให้ทุกคนได้ลองนำเอากลับไปคิด กับ ธุรกิจกับแบรนด์หรือว่ากับเส้นทางที่คุณกำลังดำเนินอยู่ ลองพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นดู ลองให้ตัวเองเชื่อในตัวเองให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะสิ่งอื่นๆก็จะค่อยๆตามมาค่ะ และถ้าใครสนใจที่จะอยากรู้ว่าพอเราเริ่มปล่อยแบรนด์ออกไปแล้วว่า step ต่อไปอ่ะเราควรที่จะต้องทำยังไงในการพัฒนามัน ก็กลับมาพบกับแกมได้ใน EP ที่ 3 นะคะ วันนี้แกมขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังมากๆเลย แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ